สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ่ได้ยิน หูหนวก
คุณพ่อ คุณพ่อ พี่ พี่ พี่
สวัสดีครับ
ผมจะบ้านเธอจ้าลูก
บ้าน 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 บ้าน
ไอ้พี่เรื่องอะไร
เออ ใบเรื่อง
ใบเรื่อง
ครับ
เฮ้ย ของเธอรถนี่ รถชื่อเออ ขอจ้ากันเอาเลย
สวัสดีครับ Phraibueng Phraibueng
แล้วแต่ว่าเขารอด
สวัสดีครับ
เออ เดี๋ยวเขาพูด
มายังเดี๋ยวถ่ายคลิป ถ่ายคลิป
ล่วงเลยมาพอสมควรนะครับ ก็เวลา 9 นาฬิกากับ 25 นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวสักครู่ก็คงจะประสานกันว่าเหมาะสมหรือยังนะครับ เจ้าหน้าที่ของเรา ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ทางกองทัพได้เดินทางมาถึงแล้วหรือยัง เดี๋ยวสักครู่จะประสานให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ใส่ว่าเป็นอิหยัง เป็นอีหลีบ่
ครับ
แล้วใส่มาอยู่บ่
บ่ ใส่มื้อเดียว
โอ้ ใส่มื้อเดียว เป็นโรคหัวใจจังว่า ว่าแต่เพิ่นปกติเห็นลงไฮ่ลงนาตลอด
อาจารย์สมสบายดีเนาะ
ครับ สบายดี เกือบตาย ยมพบาลถามหาเทื่อนึงแล้ว เออ ไส้ติ่ง
ตายเลย
ไส้ติ่งแตก
โอ้
เกือบตาย หมอบ่ฮู้ว่าแตก รักษาไปทั่วทีปทั่วแดน
เกือบที่สุด
เอางามๆ
ทุกท่านนะครับที่ได้เดินทางมาร่วมใน คราวนี้นะครับจงประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยนะครับก็ขอให้ทุกท่านจงมีความร่ำรวยมีสุขเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติตลอดทุกคนทุกท่านทุกประการตลอดไปนะครับสำหรับปีนี้นะครับโชคดีทุกท่าน รักษาสุขภาพหน่อยกันแล้วกันนะครับรักษาสุขภาพด้วยกันนะครับ ก็ ขอกราบขอบคุณ ทุกท่านนะครับวันนี้เราได้มีโอกาสได้เห็นหน้ากันนะครับก็ พวกเราก็จะมีความสุขใจนะครับในฐานะที่เราเป็นข้าราชการครูด้วยกัน นะครับเป็นข้าราชการบำนาญเป็นสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูด้วยกันเห็นหน้ากันแล้วมีความสุขใจนะครับมีความสุขใจอย่างยิ่งก็ต้องขอกราบขอบคุณทุกท่าน สำหรับท่านที่ยังเดินทางมาไม่ถึงก็ขอ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับก็คงจะเดินทางมาถึงแล้วนะครับ ซึ่งเป็นภารกิจเป็นหน้าที่ของเรา ในฐานะที่เราเป็น สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครู ก็อยากจะรู้เรื่องราวต่างๆครั้งหนึ่งในชีวิตที่ในแต่ละปีแต่ละปีของเราเนี่ย ถ้าเราได้รู้จักและก็ติดตามความเคลื่อนไหว ของสหกรณ์ออมทรัพย์ ด้วยความตั้งใจแล้วก็ด้วยการตั้ง ก็คือว่าทำยังไงเงินของเราที่เราฝากไว้ที่สหกรณ์ออมทรัพย์นั่นน่ะมันจะยังอยู่ไหม และ กิจการออมทรัพย์นั้นมันจะเจริญรุ่งเรืองขนาดไหน ผลประโยชน์ที่เราได้รับการตอบแทนยังไงบ้างนะครับก็จะได้ประโยชน์อย่างยิ่งนะครับเราก็จะมีความภูมิใจ นะครับ ยังไงก็ขออย่าให้เป็นเหมือนกับกบขก็แล้วกัน ก็ท่านที่ สมัครเข้าเป็นสมาชิก